กระต่ายนี่มีกี่ชนิด
คือถ้าเผื่อเป็นลักษณะของการเลี้ยงดูนะคะที่เราเลี้ยงในประเทศไทยอะไรที่เราทำกันอยู่เนี่ยก็คงจะมีเลี้ยงลักษณะอย่างที่คุณสมชายทำอยู่ก็คือ
อ่าฮะ
สวยงาม
สวยงามนะคะ
อ่าครับ
แล้วก็เลี้ยงเป็นกระต่ายเนื้อ
เนื้อ
อ่าฮะ
และอีกอันหนึ่งก็เป็นกระต่ายทดลองนะคะ
ครับ
ส่วนที่จะเลี้ยงเอาขนเมืองนอกเขาจะมีอีกอย่างนึงนะคะคือเลี้ยงเอาขน
ครับ เพื่อเอาขนไปทำเสื้อผ้าอ่าฮะครับครับ
ไปทำเสื้อผ้าค่ะ นะคะหรือว่าทำของใช้อะไรนะคะ
ครับ ทีนี้อย่างถ้ากระต่ายพื้นบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงครับ
ลักษณะกระต่ายของเราเนี่ยจะเป็นหน้ายาวนะคะ
อ่า
คือหน้ายาวแล้วก็หูตั้งขึ้นนะ
หูตั้งขึ้นหน้ายาว
ค่ะหน้ายาวแล้วก็ลักษณะตัวนี่มันจะไม่หนานะคะมันจะผอมมาคือ
ครับ ตัวยาว
ตัวยาวหน่อยนะคะแล้วก็สีขนแล้วก็ตาสีดำนะคะของนอกส่วนใหญ่จะเป็นตาสีแดงนะคะแต่ก็มีบางพันธุ์นะคะมีบางพันธุ์ที่เขาผลิตมาให้เป็นตาสีดำเพราะเขาเองเขาตาสีแดงเขาก็เห็นจนเบื่อลักษณะอย่างนั้นเขาก็อยากผลิตพันธุ์แปลกๆออกมา
อ่าฮะ ครับ ครับ แล้วปากสั้น
ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของกระต่ายเนื้อนะคะ
ครับ อ่า ครับ
ทรงจะใหญ่น่าจะใหญ่
ค่ะ
ยัง
หาหน้าสั้น
น่าจะสั้นอาจารย์
อ่า
ค่ะ
อ๋อมีลักษณะคล้ายๆ
น่าจะเป็นลักษณะหน้าบุมตาแดง
นี่ตาแดงตาเป็นทับทิมเลยนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
อ๋อไม่มีตาดำเลยนะ
มันแล้วแต่พันธุ์ค่ะอาจารย์ฮะ
ครับ
แล้วแต่พันธุ์ถ้าเผื่อนิวซีแลนด์ไว้เนี่ยตาแดง
อือฮึ
นะคะแต่ถ้าเผื่อพันธุ์ ปาปิยองของคุณสมชายนี่ตาเนี่ยค่ะแบบตัวนี้ค่ะตาดำเนี่ยค่ะ
ครับ
ดำ
จะดูตาดำ
อันนี้คือเรียกปาปิยอง
เป็นลูกผสมแล้วนะคะค่ะ
ลูกผสมระหว่างปาปิยอง
ครับปาปิยอง
ค่ะ
ครับ
อ่า
มันจะเหมือนกับ
คือมันจะสีมันจะเข้มนะฮะปาปิยองเนี่ยสีหลังเหลืองมันจะมี3 สีมันจะมีลาย
ครับครับ ครับ ฮะ ครับ
ลูกจะออกมาเป็นอย่างนี้